คุณสามารถฟังคำอธิบายของวงจรเซ็นทรัลล็อก ได้จากการกดปุ่มฟังคำอธิบาย สาธิตการต่อวงจรเซ็นทรัลล็อก เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 เส้นที่ 5 เส้นที่ 6 เส้นที่ 7 เส้นที่ 8 เส้นที่ 9 เส้นที่ 10 เส้นที่ 11 เส้นที่ 12 เส้นที่ 13 เส้นที่ 14 เส้นที่ 15 คุณต่อวงจรเซ็นทรัลล็อกครบแล้วค่ะ กดปุ่มเช็คได้ค่ะ กดปุ่มล็อก Door Lock Control Switch กดปุ่มปลดล็อก Door Lock Control Switch กดปุ่มล็อก Door Lock Control Switch กดปุ่มปลดล็อก Door Lock Control Switch กดปุ่มล็อกสวิตช์ที่ประตู กดปุ่มปลดล็อกสวิตช์ที่ประตู กดปุ่มล็อกสวิตช์ที่ประตู กดปุ่มปลดล็อกสวิตช์ที่ประตู กดปุ่มอธิบายวงจร เซ็นทรัลล็อก ระบบล็อกประตูรถยนต์ที่ใช้กับรถยนต์นั่งมีการทำงานที่แตกต่างกันไป ซึ่งขึ้นอยู่กับแบบของรถยนต์ จุดมุ่งหมายที่ต้องการและเกรดของรถยนต์ ควบคุมการล็อกและปลดล็อกประตูรถยนต์ด้วยสวิตช์ควบคุมการล็อกประตู Door Lock Control Switch มีการล็อกและปลดล็อกประตูรถยนต์ด้วยลูกกุญแจ เช่นเดียวกันกับการล็อกและปลดล็อกประตูรถยนต์ทั่วๆไป มีหน้าที่ในการปลดล็อกประตูรถยนต์ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ของการปลดล็อกประตูรถยนต์ คือเมื่อกลไกประตูรถยนต์อยู่ในตำแหน่งปลดล็อก กลไกของประตูรถยนต์บานที่มีลูกกุญแจสอดอยู่เท่านั้นที่จะปลดล็อก ขั้นตอนที่ 2 เมื่อมีประตูหนึ่งถูกปลดล็อกประตูรถยนต์บานอื่นๆ ก็จะถูกปลดล็อกด้วย ระบบล็อกประตูรถยนต์จะไม่ทำงานเมื่อมีลูกกุญแจสอดอยู่ในรูสวิตช์จุดระเบิด หน้าที่ในการรักษาความปลอดภัย โดยเมื่อมีการเอาลูกกุญแจออกจากสวิตช์จุดระเบิด และประตูทั้งหมดถูกล็อกด้วยลูกกุญแจหรือไม่ใช้ลูกกุญแจ ประตูรถยนต์จะไม่สามารถถูกปลดล็อกด้วยสวิตช์ควบคุมการล็อกประตู เมื่อสวิตช์จุดระเบิดอยู่ในตำแหน่ง off ระบบจะทำงานเปิดวงจร ปิดกระจกประตูรถยนต์ด้วยไฟฟ้า จะทำงานประมาณ 60 วินาที โดยที่ขณะนั้นประตูรถยนต์ทั้งหมดปิดการทำงานของระบบล็อกประตูรถยนต์